ใกล้กับร่องน้ำเคยแมนเรือดำน้ำ USS Montana สังเกตเห็นสัญญาณแปลกๆบนจอเรดาร์มีบางอย่างที่ไม่คุ้นเคยเข้ามาใกล้ขึ้น แล้วจู่ไฟฟ้าก็ดับเรือเริ่มสั่น และระบบควบคุมไม่ทำงาน ลูกเรือจึงต้องเปิดระบบไฟฟรองเพื่อให้ระบบกลับมาใช้งานได้อีกครั้ง แต่โชคร้ายที่มันสายเกินไป เรือชนเข้ากับโขดหินทำให้เกิดความเสียหายอย่างมาก และเกิดไฟไหม้ ลูกเรือไม่สามารถควบคุมเรือได้ น้ำเริ่มไหลเข้ามาในเรือ และเรือก็ค่อยจมลึกลงไปในมหาสมุทรก่อนที่เรือจะตกถึงก้นทะเล และลูกเรือทั้งหมดจะจมน้ำ พวกเขาส่งสัญญาณฉุกเฉินออกไปได้ทันเวลา หลังจากนั้นไม่นานดรอนลินซีและทีมซีมาถึงบนเรือที่ดูแลแท่นขุดเจาะใต้ทะเล พวกเขาต้องการใช้แท่นนี้เป็นฐานในการสืบสวนลินซีเป็นคนออกแบบแท่นนี้ คนงานหลายคนกำลังทำงานกับเรือดำน้ำเล็กเอ็ก ดังนั้นหัวหน้าจึงเรียกพวกเขามารวมตัวกัน เพื่อแจ้งสถานการณ์คนงานของแท่นขุดเจาะยินดีช่วยเหลือรัฐบาล เพราะอยู่ไกลกับที่เกิดเหตุ งานใหม่ของพวกเขาคือค้นหาผู้รอดชีวิตจากเรือดำน้ำตอนแรก พวกเขาสงสัย แต่ก็ยอมรับเมื่อต้องแลกกับเงินรางวัลจำนวนมาก หัวหน้าคนงานชื่อเวอร์จีนยังคงคัดค้าน เพราะเขาคิดว่าทีมงานไม่พร้อมเพียงพอ หัวหน้าจึงยืนยันกับเขาว่าทีมซีจะให้การปกป้องเพิ่มเติม ขณะที่ทีมงานเตรียมตัวค้นหาพายุ เริ่มก่อตัวลินเซียโทรหาเวอร์จิลเพื่อบ่นเกี่ยวกับสถานการณ์ แต่ไม่ตอบเขาไม่ตอบ แต่เขาไม่ตอบ ทั้งสองเคยแต่งงานกันมาก่อน และตอนนี้ไม่ค่อยลงรอยกับลินเซียบอกว่าเธอรู้จักระบบดีกว่าใครใครเก่งฟอนโทรและตัดสินใจเข้าร่วมภารกิจด้วย เธอขับเรือดำเล็กที่นำทหารซีลไปยังแท่นขุดเจาะใต้ทะเล เมื่อพวกเขามาถึง ทุกคนต้องปรับตัวกับความกดดันใต้น้ำลินซีเตือนว่ามีโอกาสที่1ใน 20 คนจะเป็นบ้าได้คอฟฟี่ไม่สนใจคำเตือน แต่เมื่อเข้าไปข้างในเขากลับซ่อนมือที่สั่นของตัวเอง ลินซีเริ่มตรวจสอบแท่นขุดเจาะอย่างละเอียด และชี้ให้เห็นสิ่งที่ต้องซ่อมแซมเวอร์จินตามเธอไป และสงสัยว่าเธอมาที่นี่เพราะเขาหรือเปล่าทำให้เกิดการทะเลาะกันอีกครั้งด้วยความหงุดหงิด เขาโยนแหวนแต่งงานลงในโถส้วม แต่ก็เสียใจทันที และเก็บมันกลับมาใส่ใหม่ หลังจากนั้นทีมงานทั้งสองกลุ่มก็รวมตัวกันเพื่อวางแผน และศึกษาแผนที่คนงานแท่นขุดเจาะล้อเล่นกันทำให้คอฟฟี่ไม่พอใจและเตือนพวกเขาว่าเขาเป็นคุมสถานการณ์นี้ ทหารซีลอีกคน ชื่อมังแสดงอุปกรณ์ช่วยหายใจใต้น้ำรุ่นใหม่ให้พวกเขาดู เขานำหนูของฮิปปี้มาใส่ในถังของเหลวและเนกหนูสามารถหายใจได้ตามปกติหลังจากไม่กี่วินาที สุดท้ายทีมดำน้ำก็ลงไปเพื่อค้นหาเรือดำน้ำพวกตรวจสอบความปลอดภัย ก่อนส่งยานควบคุมระยะไกลหรือ ROV ที่ฮิปปี้ควบคุมไปสำรวจพวกตรวจเช็คการแผ่รังสี และไม่พบอะไรแสดงว่าหัวรบของเรือดำน้ำยังคงอยู่ในสภาพสมบูรณ์ นักดำน้ำเข้าไปเรือดำน้ำและค้นหาผู้รอดชีวิต แต่พบเพียงสิ่งของที่เสียหายประตูท้ายทางเดินติดขัด แอนพวกเขาช่วยกันเปิดและพบศพลอยออกมา เมื่อคนงานแท่นขุดเจาะเริ่มตกใจ คอฟฟี่เตือนว่ามันเป็นสิ่งที่คาดหวังได้ และล้อบอกให้พวกเขาทำงานต่อไป กลุ่มคนงานค้นหาในเรือดำน้ำต่อไปและพบศพเพิ่มขึ้นเรื่อย คอฟฟี่ตัดสินใจแบ่งทีมออกเป็น 2 กลุ่ม เพื่อค้นหาพื้นที่ให้มากขึ้น และนัดพบกันอีกครั้งใน 14 นาทีต่อมา ต่อมา แจมเมอร์เห็นปูออกมาจากศพและเกิดการตื่นตระหนกวดอย่างจางจิโร่ช่วยปลอบเขาและบอกให้เขารออยู่ที่เดิม ขณะที่เขาเข้าไปสำรวจห้องสุดท้าย หลังจากที่เวอร์จิลงเข้าไปห้องอื่นได้ไม่นาน ไฟของแจมเมอร์ก็เริ่มกระพริบและไม่สามารถติดต่อเวอร์จินได้อีก เขาดึงเชือกของเวอร์จินเพื่อเรียกความสนใจ แต่เชือกขาดทันใดนั้นมีแสงสว่างเกิดขึ้นรอบตัวเขา และเขาเห็นสิ่งมีชีวิตประหลาดลอยอยู่ข้างหน้า แจมเมอร์ที่ตกใจกลัวพยายามจะหนี แต่ทำให้ชุดดำน้ำของเขาเสียหายโดยไม่ตั้งใจ เวอร์จิลสังเกตเห็นว่าเกิดอะไรขึ้น และว่าจะกลับไปหาแจมเมอร์ที่กำลังชักกระตุกคนอื่นๆ ก็ตามมาดูและพบว่าชุดดำน้ำของเขาให้ออกซิเจนมากเกินไป พวกเขาตัดชุดดำน้ำออกและแจมเมอร์หมดสติ กลุ่มช่วยกันพาเขาขึ้นมาจากน้ำลินซี่ที่อยู่ในเรือดำน้ำอีกลำก็สูญเสียแสงไฟเช่นกัน และเห็นสิ่งมีชีวิตประหลาดแบบเดียวกันว่ายผ่านไปอย่างรวดเร็ว หลังจากมันหายไป ไฟก็ติดกลับมาเหมือนเดิม ไม่กี่นาทีต่อมา ทีมกลับมาที่แท่นขุดเจาะและหน่วยแพทย์ของทีมซีล ยืนยันว่าแจมเมอร์อยู่ในอาการโคม่า เนื่องจากกล้องไม่ได้บันทึกอะไรไว้เวอร์จิลจึงคิดว่าสิ่งที่แจมเมอร์เห็นเป็นแค่ภาพหลอนจากปัญหาการได้รับออกซิเจนแต่ลินซี่ยืนยันว่าเธอเองก็เห็นบางอย่าง เช่นอย่างแค่ฟลาสเปียนเทเฟียงคอฟฟี่รายงานให้หัวหน้าทรัพซึ่งสั่งให้ทีมซีลเก็บหัวรบอย่างลับ ขณะเดียวกัน คนงานแท่นขุดเจาะดูข่าวและทราบว่ารัสเซียถูกกล่าวหา ว่าเป็นต้นเหตุของเรือดำน้ำที่จมลงในขณะนั้น พวกเขาสังเกตเห็นว่าคอฟฟี่และทีมของเขาใช้เรือดำออกไป โดยไม่ได้รับอนุญาตที่ผิวน้ำพายุรุนแรงขึ้นเรื่อยและมีการแจ้งเตือนว่าพายุเฮอริเคนกำลังจะมาถึงคนงานบนเรือ อยากจะอพยพ แต่ทำไม่ได้เพราะทีมซีลยังอยู่ข้างนอก คอฟฟี่และทีมของเขากำลังทำงานอย่างระมัดระวังเพื่อเปิดหัวรบออก เมื่อพวกเขาทำสำเร็จ พวกเขาก็พาหัวรบไปยังแท่นขุดเจาะใต้ทะเลลิซ่าใช้เรือดำน้ำออกไป เพื่อเสริมความมั่นคงให้แท่นขุดเจาะเพราะพายุทำให้โครงสร้างทั้งหมดสั่นไหวอย่างหนัก ใช้เวลาหลายครั้งกว่าจะสำเร็จ และคนงานบนเรือสังเกตว่าแท่นขุดเจาะกำลังเคลื่อนออกจากตำแหน่งใต้น้ำ แท่นขุดเจาะเริ่มลื่นไถลและผลักเรือดำน้ำของลิซ่าออกไป เวอร์จิลพยายามติดต่อคนด้านบน แต่คนงานที่ควบคุมเครนไม่สามารถรับสัญญาณได้ทันใดนั้น แท่นขุดเจาะก็ติดขัด เครนส่ายไปมาทะลุกระจกและพังลงมา เมื่อเครนที่มีคนงานอยู่ข้างในตกลงไปในทะเล ทีมของจิลได้รับคำเตือนเพื่อให้พวกเขาหนีไปยังที่ปลอดภัย ส่วนหนึ่งของเครนกระแทกกับเรือดำน้ำของลิซ่า แต่เธอหลบได้ทันนะเครนตรงไปข้างแท่นขุดเจาะใต้ทะเล ทุกคนรู้สึกโล่ง โล่งใจชั่วครู่ แต่จากนั้นเครนก็เลื่อนไถลต่อและตกลงไปในลึก เนื่องจากยังเชื่อมต่อกับแท่นขุดเจาะอยู่ทำให้แท่นถูกดึงตามไปด้วย ภายในแท่นเขาไฟฟ้าเริ่มช็อตและทำให้เกิดไฟไหม้ขณะที่ทุกคนพยายามหลบหนีพบว่าห้องขุดเจาะเต็มไปด้วยน้ำประกายไฟทำให้เกิดไฟไหม้มากขึ้น และประตูบานหนึ่งก็ระเบิดทำให้มังบาดเจ็บลินซีใส่หน้ากากและลงไปข้างล่างเพื่อดับไฟด้วยถังดับฮิปปี้ รีบวิ่งไปที่ห้องขุดเจาะพร้อมกับหนูที่เขาใส่ไว้ในกระเป๋าเพื่อป้องกันน้ำเดย์เขาพยายามหยุดเรือดำน้ำที่กำลังเคลื่อนที่แต่ไม่สำเร็จจึงออกจากห้องไปและทำหนูตกลงไปโดยไม่ได้ตั้งใจ หนูตัวเล็กเกือบถูกบดขยี้แต่ฮิปปี้กระโดดเข้ามาและช่วยมันได้ทัน ก่อนที่เรือดำน้ำจะพุ่งชนทางออกจากนั้นมันก็ตกลงไปน้ำและบดชายคนหนึ่งจนจมน้ำในขณะนั้น แท่นขุดเจาะหยุดอยู่ที่ขอบหัวในสภาพที่อันตรายมาก มีน้ำปริมาณมากไหลเข้ามาและคนงานบางคนพยายามหนี แต่ประตูปิดโดยอัตโนมัติทำให้พวกเขาติดอยู่ข้างในและจมน้ำเวอร์จิลวิ่งไปที่ประตูอีกบาน ซึ่งกำลังจะปิดเช่นกัน แต่ไม่ทันน้ำกำลังจะท่วมถึงตัวเขา เขาจึงวิ่งไปที่ประตูถัดไปและใช้มือหนีบประตูไว้ก่อนจะปิดสนิท ห้องนั้นเกือบเต็มไปด้วยน้ำเช่นกัน แต่โชคดีที่มีคนงานสองคนเข้ามาช่วยกันงัดประตูออก จากนั้นเวอร์จินและเพื่อนๆรีบวิ่งเข้าไปในห้องถัดไปและปิดประตูไว้ข้างหลัง เมื่อทุกอย่างสงบลง ผู้รอดชีวิตเพียงไม่กี่คนก็มารวมตัวกันในพื้นที่ หลักทีมซีนดูแลบาดแผลของมอง ขณะที่คนงานแท่นขุดเจาะพยายามใช้วิทยุสื่อสารแต่ไม่สามารถใช้งานได้ ลินซีตรวจสอบเครื่องกำเนิดไฟฟ้า และบอกว่าพลังงานไม่เพียงพอสำหรับเครื่องทำความร้อน อีกไม่กี่ชั่วโมงแท่นนี้จะหนาวเหมือนตู้เย็น พวกเขามีออกซิเจนเหลืออยู่ประมาณ 12 ชั่วโมง และเนื่องจากพายุอาจจะนานกว่านั้นโอกาสที่จะได้รับความช่วยเหลือจึงน้อยมาก ลินซีนึกขึ้นได้ว่ายังมีถังออกซิเจนอยู่ในโมดูลที่พังเสียหาย เธอจึงเตรียมตัวออกไปนำถังเหล่านั้นกลับมาขณะที่ฮิปปี้ส่งยานสำรวจที่ควบคุมจากระยะไกลติดตามเธอไปด้วย เมื่อเธอพยายามดึงถังออกจากโมดูล การเชื่อมต่อก็ขาดหายไป และฮิปปี้ก็สูญเสียการคุมยาน ROV ลินซีสูญเสียแสงไฟอีกครั้ง และทันใดนั้นสิ่งมีชีวิตประหลาดก็ปรากฏตัวใกล้เธอ เธอมองดูสิ่งมีชีวิตเล็กๆนั้นว่ายน้ำออกไปและนำสิ่งของใหญ่ที่เรืองแสงกลับมาด้วย ครั้งนี้ลินซีสามารถสัมผัสมันได้ก่อนที่มันจะว่ายน้ำจากไป เธอหยิบกล้องขึ้นมาและถ่ายรูปในขณะที่สิ่งมีชีวิตเล็กๆนั้นว่ายตามสิ่งมีชีวิตแต่ใหญ่ไป เมื่อเธอกลับมาที่แท่นขุดเจาะทุกคนมาดูรูปถ่ายที่เห็นแค่จุดสีชมพูเท่านั้น ลินซี่บอกพวกเขาว่าสิ่งมีชีวิตนี้ไม่ใช่มนุษย์แน่นอน แต่มันมีความฉลาดอาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตจากนอกโลกก็ได้ คนงานส่วนใหญ่ตื่นเต้นมาก แต่เวอร์จินบอกว่าเธอกำลังทำให้ทุกคนตกใจกลัว เพราะสิ่งที่อาจจะไม่เป็นความจริง ในขณะเดียวกันทีมซีนกำลังทำงานกับหัวรบซึ่งฮิปปี้สังเกตเห็นขณะที่เขาใช้ยาน ROV เขารีบแจ้งเวอร์จิลและลินซีทันที ลินซีจึงรีบไปที่ห้องของทีมซีนด้วยความโกรธและใช้ถังดับเพลิงทุบประตูเธอตะโกนด่าทหาร เพราะพวกเขานำหัวรบมาด้วยโดยไม่บอกบริษัทน้ำมันทหารคนหนึ่ง พยายามจับเธอเพื่อให้เงียบ แต่เวอร์จิลเรียกทีมของเขาเข้ามาช่วยเธอหลังจากที่คนงานน้ำมันออกไปแล้ว คอฟฟี่หยิบปืนออกมาและบอกว่าเราไว้ใจใครไม่ได้ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเขาเริ่มมีอาการหลอนมากขึ้น ไรเคต่อมาลินซีคุยกับฮิปปี้เกี่ยวกับการส่งยาน ROV ออกไปเพื่อหาหลักฐานเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตประหลาด โดยหวังว่าจะพิสูจน์ได้ว่าไม่ใช่ฝีมือของรัสเซีย คอฟฟี่ได้ยินเรื่องนี้จากกล้องวงจรปิด และมีความคิดบางอย่างขึ้นมาในคืนนั้น ขณะที่ทุกคนหลับอยู่มีบางอย่างแอบเข้ามาทางสระน้ำสิ่งมีชีวิตลึกลับนั้นค่อยได้ย่องไปทั่ว เปิดประตูและตรวจดูทุกคนตอนนั้นเอง ที่คนงานแท่นขุดเจาะตื่นขึ้นมา และเห็นสิ่งมีชีวิตมีลักษณะคล้ายงูน้ำมันเข้ามาใกล้ที่สุดเท่าที่จะทำได้ และเริ่มเลียนแบบสีหน้าและท่าทางของลินซี จากนั้นก็เลียนแบบเวอร์จิล เมื่อลินซีสัมผัสมันนิ้วของเธอกลับทะลุผ่านไปได้ จากนั้นสิ่งมีชีวิตนั้นก็หายไป และคราวนี้ทีมซีนก็เห็นด้วยก็คอฟฟี่รีบปิดประตู และตัดร่างของสิ่งมีชีวิตนั้นออกเป็นสองส่วนส่วนท้ายตกลงไปสระน้ำขณะที่ส่วนหลักกลับว่ายน้ำกลับไปเมื่อเหตุการณ์สงบลง ทุกคนเริ่มพูดคุยกันว่า สิ่งมีชีวิตนี้สามารถควบคุมน้ำได้และสร้างงูขึ้นมาได้ ซึ่งฮิปปี้คิดว่านี่เป็นเหมือนยาน ROV ของมนุษย์ต่างดาว ในขณะที่คอฟฟี่ได้ยินทุกอย่าง เขาก็ใช้มีดใต้ตัวเพื่อระงับความกลัวของตัวเอง ทันใดนั้นเขาก็วิ่งออกจากห้องและเพื่อนของเขาวิ่งตามไปคอฟฟี่จับเขาไว้และบอกว่า พวกเขาต้องปกป้องโลกจากการโจมตีของมนุษย์ต่างดาว จากนั้นก็ส่งปืนให้เพื่อนเขา ไม่นานหลังจากนั้นฮิปปี้สังเกตเห็นว่าทหารคนหนึ่งกำลังติดหัวรบเข้ากับยาน ROV เขาพยายาม attacking fact เขาพยายามถอยหลังกลับแต่คอฟฟี่ที่ถือปืนอยู่ขวางทางเขาและลากเขากลับไปยังพื้นที่หลักคอฟฟี่และเพื่อนของเขาถือปืนเตือคู่คนงานแท่นขุดเจาะเพื่อให้พวกเขาอยู่ห่างกัน คอฟฟี่ก็พามองออกมาจากห้องพยาบาล ขณะที่ฮิปปี้บอกคนอื่นๆว่ามีการติดตั้งหัวรบไว้กับยาน ROV ลินซีพยายามพูดให้คอฟฟี่ใจเย็นลง แต่เขาผลักเธอไปติดกับผนังไปติดกับผนัง หลังจากนั้นทีมซีก็ขังคนงานแท่นขุดเจาะไว้ในห้องพยาบาล แม้ว่ามองจะพยายามห้ามคอฟฟี่เรื่องแผนการที่ดูบ้าคลั่งนี้ หลังจากคอฟฟี่ออกไปแล้ว จามเมอร์ตื่นขึ้นมา และจัดการกับทหารที่เฝ้าอยู่ และช่วยเพื่อนเต้นของเขาออกมาได้ เมื่อพวกจะตามคอฟฟี่ไป พวกเขาพบว่าเขาได้ล็อกประตูทางเข้าที่สระน้ำไว้แล้ว เวอร์จิลและแคทฟิชจึงตัดสินใจว่ายน้ำออกไปเพื่อหาทางเข้าใหม่ ทั้งสองเจอลูกใหม่และเข้าใหม่แต่ประตูถัดไปถูกขวางอยู่แคทฟิชไม่มีอากาศหายใจจึงต้องพักก่อน เวอร์จิลจึงว่ายน้ำเข้าไปคนเดียว คนเดียว เขาสามารถกลับเข้าไปได้ผ่านทางสระน้ำได้อีกครั้ง และเห็นคอฟฟี่กำลังค่อยๆ ดึงโซ่ของยาน ROV อยู่ เวอร์จินหยิบเครื่องมือขึ้นมาและพยายามเข้าหาคอฟฟี่จากด้านหลัง แต่คอฟฟี่สังเกตเห็นและหันกลับมา เมื่อคอฟฟี่พยายามจะตอบโต้กลับไม่มีอะไรเกิดขึ้น เวอร์จินจึงใช้โอกาสนี้ผลักคอฟฟี่ออกไป เวอร์จินต่อยคอฟฟี่อีกครั้งจนทั้งคู่ตกลงไปในน้ำ และเวอร์จินก็สามารถหลุดจากการจับกุมของคอฟฟี่ได้ คอฟฟี่ผลักเวอร์จินไปติดกับผนัง และพยายามจะมัดเขาด้วยสายไฟ ขณะนั้นเอง แคทฟิชเข้ามาช่วยหยุดคอฟฟี่ไว้ คอฟฟี่จึงหนีเข้าไปในยานดำน้ำที่มี ROV ติดตั้งอยู่ ขณะที่ยานกำลังดำลงไป เวอร์จินและแคทฟิชกระโดดตามไปบนยาน แต่พวกเขาไม่สามารถเปิดไฟยานได้จึงต้องกระโดดออกมาเพื่อความปลอดภัย จากนั้นแคทฟิชเปิดประตูจากด้านในเพื่อให้คนอื่นเข้ามาได้ และยิงปืนของมองลงไปน้ำแต่ก็ไม่ได้ผลอะไร เวอร์จิลใส่อุปกรณ์ดำน้ำและลงไปในสระน้ำ เขาสามารถจับดำน้ำของคอฟฟี่ไว้ได้ทันเวลา เขาหยิบเชือกจากกล่องเครื่องมือและผูกเชือกเข้ากับ ROV ขณะที่คอฟฟี่ปล่อยยานออกไป เวอร์จิลว่ายน้ำกลับไปที่แท่นขุดเจาะและผูกเชือกอีกด้านเข้ากับแท่นคอฟฟี่ พยายามใช้แขนกดจับตัวเขา แต่กลับชนยานดำน้ำเข้ากับแท่นขุดเจาะแทนทั้งสองไล่เล่ากัน จนกระทั่งลินซีปรากฏตัวพร้อมกับยานดำน้ำอีกลำและชนเข้ากับยานของคอฟฟี่ทำให้เกิดไฟไหม้ขณะที่คอฟฟี่ใช้ถังพิงดับไฟเวอร์จินก็รีบขึ้นไปบนยานของลินเซีย ยาน ROV ยังคงดึงเชือกต่อไป จนกระทั่งเชือกหลุดออกจากแท่นเวอร์จิลและลินซีพยายามคว้าเชือกแต่ในตอนนั้นเองคอฟฟี่ขับยานดำน้ำของมาชนพวกเขา เขาทำให้เชือกหลุดมือ และยาน ROV ลอยลงไปไว้ลึกคอฟฟี่พยายามชนยานดำน้ำของลินซีซ้ำแล้วซ้ำเล่าลินซีจึงบังคับยานชนเข้ากับหินอย่างตั้งใจ เพื่อที่จะผลักยานของคอฟฟี่ออกจากทางและลากไปตามพื้นทะเล จนในที่สุดเธอก็สามารถดันยานของเขาตกลงไปในเวลิก ได้คอฟฟี่มองพวกเขาเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่ยานของเขาจะตกลงไปและเสียชีวิต เมื่อกระจกยานแตกจากแรงดันใต้น้ำที่สูงมาก การต่อสู้ทำให้ยานดำน้ำของลินซีเสียหายหนัก น้ำเริ่มไหลเข้ามาเกิดไฟฟ้าลัดวงจรทำให้ยานสูญเสียพลังงาน และสัญญาณสื่อสารเริ่มถกเถียงกัน เรื่องชุดดำน้ำเพราะต่างคนต่างอยากให้อีกฝ่ายใช้ลินซีบอกว่าเวอร์จิลเป็นนักว่ายน้ำที่เก่งกว่า และขอให้เขาพาเธอออกไป เธอจะหมดสติจากความหนาว แต่เวอร์จินจะสามารถช่วยชีวิตเธอได้ในไม่กี่นาที เวอร์จินไม่มีทางเลือกจึงต้องยอมเขาจูบลินซี ก่อนที่จะใส่หมวกกันน้ำลินซีรู้สึกกลัวก่อนที่จะลงไปในน้ำและหมดสติไปทันที เวอร์จินตะโกนเรียก และเริ่มว่ายน้ำออกไป เขาใช้วิทยุของชุดดำน้ำบอกให้ทุกคนเตรียมอุปกรณ์ช่วยชีวิตให้พร้อมทันที ที่เขาขึ้นจากสระน้ำ ทุกคนก็รีบเข้ามาแชร์เวลินซีการช่วยชีวิตโดยเครื่องกระตุ้นหัวใจล้มเหลว และเวอร์จินเริ่มทำการปั๊มหัวใจด้วยความสิ้นหวัง คนอื่นๆเริ่มจะยอมแพ้ แต่เวอร์จินยังคงทำต่อไป และถึงกับตบเธอพร้อมกับตะโกนเรียกชื่อเธอ ในที่สุดลินซีก็ฟื้นขึ้นมา และทุกคนต่างดีใจ ตอนนี้พวกเขาต้องหางจัดการกับหัวรบ พวกเขาให้เวอร์จินใส่ชุดพิเศษและใส่เลนส์พิเศษ เพื่อปกป้องดวงตาของเขา เพราะเขาต้องใช้ของเหลว ช่วยหายใจของมอง เมื่อพวกเขาปิดน้ำและของเหลว เริ่มเข้ามาในหมวกกายของเวอร์จิน ตอบสนองอย่างรุนแรง แต่ไม่นานก็ปรับตัวได้ และสามารถหายใจได้ หลังจากที่ทดสอบการทำงานของชุดแล้วเวอร์จินก็ดำน้ำลงไปสระเวอร์จินถือยาน ROV และกระโดดลงไปในห้วย เขาเห็นสิ่งของมากมายที่ตกลงมาก่อนหน้านี้ ขณะที่เขาดำลงไปลึกขึ้นมือของเขาเริ่มสั่นสนับสั่นและเขาบอกเรื่องนี้ให้คนอื่นรู้ ลินซียังคงพูดกับเขาทางวิทยุ เพื่อให้เขาไม่เสียสติ เมื่อข้อความของเวอร์จินเริ่มฟัง ไม่รู้เรื่องไฟของ ROV ก็ดับลงแรงๆดันน้ำดันตัวเวอร์จินให้จมลงเร็วขึ้น เขาจึงใช้พลุส่องแสงเพื่อช่วยหาทิศทาง ลินซียังคงพูดกับเขา และคิดว่าเธออาจจะเสียเขาไปแล้ว แต่ในที่สุดข้อความก็มาถึงว่าเขาทำสำเร็จแล้ว โชคดีที่เวอร์จินมีแสงสว่างช่วยให้เขาหาหัวรบ เจมองให้คำแนะนำอย่างละเอียดเกี่ยวกับวิธีการปลดระเบิด เขาตัดสายไฟอย่างระมัดระวัง และโชคดีที่ไม่มีอะไรระเบิด ทีมงานดีใจกันมาก จนกระทั่งได้รับข่าวร้ายว่า เวอร์จินมีออกซิเจนเหลือเพียง 5 นาที แต่การว่ายน้ำกลับจะใช้เวลาถึง 30 นาที ลินซีตกใจและบอกให้เขาลองพยายามดู แต่เวอร์จินบอกว่าเขารู้อยู่แล้วว่าจะเป็นแบบนี้ และบอกว่าเขารักเธอเวลาผ่านไป และเวอร์จินก็รอคอยจุดจบ แต่ทันใดในนั้นแสงสว่างก็เข้ามาใกล้ และสิ่งมีชีวิตประหลาดก็ปรากฏต่อหน้าเขามันยื่นมือเล็กนี้มาให้เขา และเมื่อเวอร์จินจับมือมันไว้ มันก็พาเขาไปยังเมืองใต้น้ำของมัน ที่ส่องแสงนีออนสวยงามเวอร์จินใกล้จะหมดสติ เมื่อสิ่งมีชีวิตนั้นควบคุมน้ำออกจากห้อง ทำให้เขาสามารถหายใจได้ สิ่งมีชีวิตอื่นๆปรากฏตัวขึ้นข้างหลังเขาและเล่นข้อความของเขา ที่ส่งถึงลินซีในน้ำเพื่ออธิบายว่าทำไมพวกเขาถึงช่วยชีวิตเขาทันใดนั้น พายุบนผิวน้ำก็หายไปและเรือก็สามารถติดต่อกับทีมใต้น้ำได้ พวกเขาสัญญาว่าจะส่งทีมช่วยเหลือมาช่วยในไม่ช้าขณะนั้นเอง ข้อความจากเวอร์จินปรากฏบนหน้าจอ โดยเขาบอกว่าเขาได้พบเพื่อนใหม่แล้ว แพลตฟอร์มเริ่มสั่นไหว และมีแสงสว่างปรากฏขึ้น เมื่อเมืองของมนุษย์ต่างดาวปรากฏขึ้นใต้พวกเขาบนเรือทีมงานเห็นสัญญาณแปลกๆรอทุกคนรีบออกมาดูและต่างตกตะลึง เมื่อเห็นเมืองของมนุษย์ต่างดาวลอยขึ้นมาจ่ากน้ำและยกแท่นขุดเจาะทั้งหมดขึ้นไปด้วยในที่สุด สมาชิกทุกคนในทีมก็ออกมาและรู้ว่ามนุษย์ต่างดาวช่วยชีวิตพวกเขาไว้ เพราะพวกเขาไม่เสียชีวิตจากการเปลี่ยนความดันใต้น้ำในขณะนั้นเอง เวอร์จินก็ปราดตัวและวิ่งไปหาลินซีเรียกเธอว่าภรรยาของเขาและจูบเธอ